สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกันใน อี พี ที่สองนะครับผม เนื้อหาดีๆจากหนังสือสุขหรือทุกข์อยู่ที่เราคิดนะครับ อี พี วันนี้ก็คือปรับมุมคิดเสียใหม่ การฝึกปรับมุมคิดของชีวิตเสียใหม่ เราจะพบแต่ความสุขโดยส่วนเดียว แม้จะยังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกอันร้อนระอุ ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ นานับประการ การปรับมุมมองหมายถึงการฝึกคิดต่อทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตให้เป็นสาระ คือคิดให้เป็น คิดให้ถูกต้อง เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับชีวิตได้เข้าสู่แก่นแท้ของชีวิตอย่างไม่มีทุกข์ ธรรมดา มุมมองของชีวิตคนทั่วไป จะมีมุมมองที่ชอบคิดไปในลักษณะของการได้หรือสูญเสียในผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว ทั้งเพื่อตนและคนใกล้ชิด ไม่เคยคิดไปในลักษณะที่เหนือกว่าอันจะเป็นประโยชน์ให้กับชีวิต ชีวิตเลยต้องวิ่งขึ้นถอยลงไปกับเรื่องได้มาหรือสูญเสียอยู่เสมอ โดยที่ไม่รู้ว่ามันสร้างความทุกข์ทรมานให้แก่เรา แม้จะรู้เป็นนัยๆอยู่บ้าง แต่ก็ไม่สามารถดีดเอาตัวออกมาเสียจากสิ่งทั้งสองได้ เพราะความเคยชินต่อแนวคิดเดิมๆ นั่นมีพลังมากกว่า ซึ่งได้ลงรากฝังแน่นอยู่ในใจมาช้านาน แต่ไม่เหลือวิสัยที่จะเพียงพยายามฝึกคิด ฝึกมอง แต่ในแง่ที่ดีมีประโยชน์ ก็วันนี้ก็จบ อี พี นี้แล้วนะครับ ไว้พบกัน อี พี ต่อไปนะครับผม